น้อมกราบ คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมใจสิทธิพงศ์อายุ53ปี อยู่จังหวัดนครราชสีมาอาชีพค้าขาย เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตรอริยปัญญาตรี7 ปีชั้นปีที่1ค่ะ แล้วก็หลักสูตร6 เดือนก็จบแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ ก็คือเรื่องกิเลสมันหลอกค่ะ กิเลสมันหลอกมา อ๋อ ลืมค่ะ ชื่อทางธรรมชื่อเพียรท่านอาจารย์หมอเขียวตั้งให้ชื่อเพียรพ้นทุกข์ กิเลสมาส่งขออนุญาตมาส่งการบ้านกิเลสมันหลอกบอกว่า งานเยอะงานนอกอะค่ะงานนอกอะเยอะของ3 วันวันนี้วันที่3แล้วค่ะบอกว่า ให้ทำงานอย่างเดียวอะไม่ต้องเข้ามาส่งการบ้านเหมือนในโรงเรียนของหนูมันก็บอกว่าฟังอย่างเดียว ไม่ต้องพูดไม่ต้องส่งการบ้านพอจองได้คิวแล้วมันก็อีดออดอีดออดอะค่ะเหมือนว่าอิทธิบาทไม่เต็มร้อยอะค่ะ แล้วก็เลย ถามไปว่าแล้วเป็นไงทำไมไม่อยากส่งบอกว่างานเยอะตั้งแต่ไป ภูผากลับมา เราไป7 วันกลับมางานมันก็เพิ่มเป็นเท่าตัวนะคะ มันก็ แต่มันก็ได้เห็น เรียกอะไรไม่รู้อะค่ะได้เห็นข้อเปรียบเทียบ ว่า เหมือนว่าเราไปเห็นทางนู้นแล้วอะ เราก็ต้องทำงานก็เรียกอะไรบำเพ็ญนะคะบำเพ็ญทำงานฟรี เราก็ศรัทธาเราก็เห็นอนุโมทนากับพี่น้องแล้วเรามา กลับมาบ้านน่ะงานที่ร้านน่ะมันก็ค้างแล้วก็เด็กที่ร้านก็หยุดไป2 คนก็คือเขาป่วยแล้วเขาก็หยุดแล้วก็ คนข้างๆอะค่ะคนดูแลลูกชายอะค่ะเขาก็ มีธุระ เหมือนสมทบอะค่ะมันก็ทำให้เราต้องอยู่ร้าน อย่างเดียวไม่ได้มาดูแล ผักไม่ได้มาดูแล ไอ้ที่หญ้ามันรกเนี่ยค่ะแล้วมันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัว ตัวที่ไม่อยากส่งการบ้านนะคะที่ไม่อยากส่งการบ้านตัวมันบอกอ่ะ มันมีตัวที่ เราไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอะค่ะเรื่องของเราอะค่ะเรื่องกิเลสเรายังแบบมองไม่ออก ยังไงล่ะแต่มันไปมองถ้าเรามีคนข้างๆอยู่แล้วเราจะเห็นกิเลสอะค่ะเหมือนว่า ทีนี้คนข้างๆก็ไม่อยากให้เราพูดเรื่องคนข้างๆอะค่ะก็คือว่าให้พูดแต่เรื่องของเรา อย่าเอากิเลสตัวไปมีผัสสะกับคนข้างๆคนในครอบครัวเอามาเล่าเอามาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเอาแล้วไม่ให้พูดเรื่องที่เราเห็นกิเลสเรื่องเราที่ว่าเราติดค้างเราจะล้างกิเลสแล้วให้เราพูดเรื่องอะไรวันนี้ <laughs> มันก็เลยเอา ฟังอย่างเดียวแล้วกันประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราก็มาตองมาฟังดูว่าไอ้ที่เราพูดไปไอ้ที่เราทำไปน่ะ มันยังไม่ดีอะค่ะเหมือนมันยึดดีอะค่ะมันยึดดีอย่างเรื่องที่ว่าที่กลัวซาที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ส่งการบ้านนักเรียนวชชค่ะ ไอ้เจ้ากิเลสมันก็มาหลอกบอกว่าเรายังทำไม่ดี เราต้อง ไม่น่าเอา <laughs> เราออก YouTube อะไรเงี้ยค่ะ วันนั้นก็ได้เข้าไปสายด่วนแล้วก็ไปล้างแล้วเพราะว่าพอจะส่งจะเข้าสายด่วนอย่างเงี้ยมันก็หลอกมันบอกว่าให้นอนไม่ต้องยกมืออ่านยกมือแล้วมันก็หลอกเอาลงก็เชื่อมันนะคะเชื่อมันแล้วก็เอาลงแล้วก็ สักพักหนึ่งพอล้างได้ก็ ไม่เชื่อก็ได้ไปอ่านได้ไปเล่าให้พี่น้องฟัง แล้วก็อย่างวันนี้ก็ได้เห็นกิเลสมาหลอกแต่เช้าหลอกแต่เมื่อวานแล้วว่าไม่ต้องส่งหรอก ไม่ต้องเข้าหรอกเข้ามาเยอะแล้ว2 วันแล้วมันบอกว่าเยอะแล้วทีนี้เห็นคุณลูกป้าจิ๋วเห็น พี่น้องนะคะคุณลูกป้าจิ๋วยังเข้าทุกวันเลยคุณลูกป้าจิ๋วว่าท่านล้างกิเลสเก่งกว่าเราอีกแล้วเราอ่ะมัวมาเชื่อกิเลสอยู่อย่างนี้แหละ จะ ตอนเช้าโรงเรียนของหนูก็พูดคำสองคำให้กำลังใจแค่3 คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่อยากพูดมันบอกว่ามันให้อยู่เฉยๆอะค่ะ ก็เลยเพิ่งมาจับได้ตอนเช้านี่แหละค่ะว่าเราจะโดนหลอกอีกแล้วแล้วก็ถ้าเชื่อมันนะมันจะต้องหลอกเราไปยาวนานเลยแหละ มันจะเอาให้เสร็จมันจะเอางานให้เสร็จแล้วมันก็วางแผนเขาเรียกเตรียมการนะคะ ทำไมก็เลยย้อนถามมันว่าเป็นไงเนี่ยเป็นไงไม่อยากเข้าทำไมจะต้องอยากแต่ทำงานให้มันเสร็จเย็นนี้ก็ต้องออกไปตลาดอีก มันก็ อยากบำเพ็ญ มันมีความอยากอะค่ะอยากบำเพ็ญให้แปลงผักมันออกมาสวยให้หญ้ามันสะอาดให้มันโล่งในแปลงมันก็มีแต่หญ้าเพราะว่าได้รับปากพี่เอไปแล้วว่าวันที่25เดือนหน้านะคะก็เหมือนว่าถ้าพร้อมอะค่ะก็จะได้ ไปบำเพ็ญออกรายการอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไปเตรียมล่วงหน้าแล้วมันก็จะออกจากหมู่จากโรงเรียนเนี่ยค่ะว่ามันจะมาทำงานนอกอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ก็เลย ไม่เอาแล้วไม่เอากับแกแล้วฉันจะเข้าส่งการบ้าน ไอ้หญ้ารกก็ให้มันรกไปฉันจะเอาไปส่งรกๆนี่แหละถ้าเกิดว่ามันพร้อมตอนนั้นที่จะได้ออกรายการเนี่ยจะเอาออกไปส่งรกๆนี่แหละเพราะว่าไอ้ที่เรา ได้กินมันก็มีตั้งเยอะเนี่ยมีตั้ง เยอะเลย ถ้าพูดก็ตั้งนานแหละแต่หมายถึงว่าถ้าบอกรายละเอียดก็เยอะอยู่ที่เรามีอยู่น่ะ ก็ เลยได้เข้ามาส่งเลยได้เข้ามาพูดแล้วก็ จะ ไม่เชื่อมันแล้วค่ะที่ว่ามันให้ทำงานนอกอย่างเดียวอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ เป็นผู้ที่เราอยู่กับเราอยู่กับปัจจุบันที่เราได้ดูใจของเราไปด้วยนะคะเราก็เลยได้เห็นตรงส่วนนั้นการที่มี ความรู้สึกเกิดขึ้น ตรงเรื่องของการประมาณให้พอเหมาะนี่จะเป็นเรื่องที่จะนำมาใช้ในกรณีนี้นะคะ ที่สนใจรู้สึกเนี่ยค่ะ รู้สึกแล้วเราก็ใช้การประมาณของเราก็คือ เพราะบางครั้งเสียงที่สัญญาณของเสียง ที่เราบอกว่าเป็นกิเลส บางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัวกิเลสหรอก แต่มันเป็นเรื่องของการที่ใจเรามาประมาณการกระทำที่พอเหมาะแล้วทีนี้เรา สำหรับเรื่องกิจกรรมการงานงานนอก หมายถึงว่ากิจกรรมการงานที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ เป็นภารกิจชีวิตที่เราต้องทำเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยต้องกิน มีวิถีชีวิตที่เราจะต้อง ปรับภาคเพียรบำเพ็ญก็คือในส่วนของการที่มีปัจจัยสี่ใช่ไหมคะ และทีนี้การพึ่งตนด้านอาหารอย่างเงี้ยตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องของอยากจะทำส่วนของอาหารมันก็เป็นการที่จะทำกุศลต่อนะคะเพราะ เรามีกิจบำเพ็ญจะไปนำเสนอต่อด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จิตที่ดีของเรานั่นแหละที่เขาคิดมันเป็นตัณหามันก็จะเป็นตัณหานี่มันมีหลายแบบนะคะ ความอยากนี่มันมีอยู่หลายแบบ ค่ะมันจะมี ความอยากที่เป็นวิภวะตัณหานั่นคือความอยากหนึ่งที่เป็นความอยากที่ดี ความอยากที่จะทำในสิ่งที่ดีนะคะ ตรงตัณหานี้ไม่ใช่ตัณหาที่จะต้องไปทิ้งเขาออกไปหรือว่าไปสลายออกไปแต่ว่าเพียงแค่ว่า ถ้าทำได้ก็ได้ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์อะค่ะ เพราะคำว่าวิภาวะตัณหาวินี่แปลว่าวิเศษเป็นตัณหาที่วิเศษ ตัณหาอุดมการณ์ตัณหาที่อยากให้เกิดดี อยากให้เกิดดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งที่เป็นทางใจความอยากที่อยากได้ในส่วนของการปฏิบัติล้างกิเลสหรือว่าการอยากให้เกิดสิ่งที่ดีกับผู้อื่นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ อาสมใจรู้สึกบางอย่างนั้นมันคือสิ่งที่ดีที่จะถ้าเกิดได้แล้วมันดีนะคะ ถ้าเกิดได้แล้วมันดีเราก็ไม่ได้ต้องไปล้างเขาแต่ว่า ต้องมาประมาณให้พอเหมาะ เหมือนที่ คำว่ากล้านี่แหละ กล้าที่จะให้เกิดดี ให้เกิดดีได้ถ้ามันเกิดไม่ได้จึงกล้าที่จะหยุดอยากนั้นนะคะ คือให้อยากอยู่อยากให้เกิดดีนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันไม่มีอุปสรรค ก็ ดำเนินการต่อไปเลยมีความเพียรที่จะมาให้มันเกิดดีสิ่งนั้นไปด้วยก็คือมีอิทธิบาทในเรื่องนั้นยินดีที่จะให้เกิดสิ่งนั้นแล้วก็ยังมีความเพียรที่จะปฏิบัติ ก็เป็นในฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหมคะ จิตตะมีความตั้งมั่นเลยแล้วก็มาตรวจสอบไข้ควรเนี่ยที่ฟังมามันมีความอยากอยู่ทั้งอยากที่ดีที่เป็นอุดมการณ์เป็นตัณหาอุดมการณ์หรือตัณหาที่ทำให้เกิดดีด้วยค่ะ แล้วทีนี้ตรงเรื่องของการส่งการบ้านเราก็เลือก การประมาณที่พอเหมาะ บางทีเรา รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์จากการที่เราไปชี้ว่ามันคือกิเลส แต่มันอาจจะเพราะว่ามันเกินประมาณก็ได้ประมาณที่มันเกินก็ได้ค่ะ อยากให้อาสมใจจะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองมาทุกข์อยู่กับ ความอยากนี้การส่งการบ้านเนี่ยการส่งการบ้านเหมือนกับ จะเป็น เรื่องที่ดี ที่เราควรทำให้อันดับหนึ่งอย่างเงี้ย นั่นก็คือสิ่งที่เราคิดใช่ไหมคะ สิ่งที่เราคิดอยู่ แต่กิจกรรมการงานอย่างการที่เราจะไปดูแลพืชผักอย่างเงี้ย นี่ก็คือการสร้างอาหารสร้างองค์ประกอบถ้ามันได้มันก็แบ่งปันเจือจานไปได้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะเราก็ทำให้มันสมดุลบางทีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเราฟังเวทนาของเราเนาะเราฟังเวทนาคือฟังสัญญาณจากจิตวิญญาณของเราจากร่างกายของเรานี่คือส่วนที่เราจะจับ จะจับอยู่จึงไม่ใช่ว่าจะเป็นกิเลสซะทั้งหมดฟังมานะคะ อาสมใจจะพยายามอยากสื่อว่าอาสมใจไม่ต้องทุกข์ใจกับความรู้สึกนั้น เราฟังสัญญาณเขาบางครั้งก็รับสัญญาณนั้นเข้าไปอย่างเช่นว่าเราจะไปถ้าเราจะไปทำสวนโดยที่เราไม่ได้ส่งการบ้าน ก็ทำได้ด้วยใจที่เป็นสุขนะคะ ไม่ได้ส่งการบ้านก็ได้นะหรือว่าเราจะเพียงแค่ฟังเพื่อน เราทำสวนไปด้วยเปิดเสียงในมือถือไปด้วยฟังเพื่อนแต่ไม่ได้มาพูดคุยหรอกนะอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ทำได้ด้วยใจที่เป็นสุขว่าตอนนี้เราเลือกที่จะทำสิ่งนี้นะเราประมาณการกระทำที่พอเหมาะของเราอย่างพี่น้องที่อยู่ภูผาฟ้าน้ำ ไอ้ท่านก็ไปบำเพ็ญเรื่องการทำกสิกรรมใช่ไหมคะท่านก็จะไม่ได้มาส่งการบ้าน แต่ว่าท่านก็ได้ฟังได้ฟังเพื่อนเสียงตามสายก็มีไปหรือแม้แต่บางทีท่านต้องไปทำกิจกรรมการงานที่มันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ยินเสียงด้วยไม่มีสัญญาณเน็ตเลยถ้าท่านจะต้องทุกข์ใจจากการที่ไม่ได้ส่งการบ้านคิดว่าการส่งการบ้านนี้เป็นเรื่องอันดับหนึ่งเนี่ย ท่านก็คงจะต้องเป็นผู้ที่มีความทุกข์ใจซึ่งนั่นมันไม่ใช่เป้าหมายของเราใช่ไหมคะ เป้าหมายของเราก็คือไม่ทุกข์ใจ ไม่ทุกข์ใจแม้จะไม่ได้ส่งการบ้านก็ตามอสมใจต้องล้างแบบนี้เลยถ้าเราจะยึดว่ามันต้องส่งการบ้านเท่านั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาพิจารณาล้างตัวนี้แหละจะได้ส่งหรือไม่ได้ส่งก็ได้ถ้ามันมีกิจกรรมการงานที่สำคัญกว่าที่เร่งรีบกว่าหรือมีความจำเป็นกว่าหรือต้องการการแบ่งเวลาของเราไปเราก็ต้องจัดสรรให้มันพอเหมาะตรงนั้นอาสมใจจะสบายใจกว่า ถ้าได้ไปทำจะสบายใจกว่าอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็มีโอกาสคือมีโอกาสก็ค่อยเข้ามาหรือสร้างองค์ประกอบที่เราจะทำให้เราได้ฟังหรือว่าได้ยิน หรือเราก็ยินดีเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะคะแม้แต่เรื่องการส่งการบ้านก็ให้ยินดีเท่าที่มันจะเป็นไปได้จริง เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันเรื่องได้ทำงานก็เหมือนกันค่ะได้ทำกิจกรรมการงานแล้วก็ยินดีเท่าที่องค์ประกอบเหตุปัจจัยมันลงตัวเพราะว่าเรายังไม่ใช่ดูแค่เราจะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยคนรอบข้างด้วย ที่จะไม่เบียดเบียนเขาใช่ไหมคะซึ่งอาสมใจได้เรียนรู้ทำสิ่งนี้มาอยู่แล้ว ดังนั้นการประมาณให้มันพอเหมาะทั้งเรื่องของงานนอกงานในเป็นเรื่องที่ถ้าเราประมาณได้ดีที่สุดเนี่ยเราจะรู้สึกสบายใจ สมมติว่าเราทำงานในอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราคือมาติดตามมา ส่งการบ้านอยู่อย่างเดียวเนี่ยอาสมใจจะสบายใจที่สุดไหมคะ
มันก็ไม่สบายใจมันอย่างนี้ค่ะคุณลุ มันจะไม่ฟังเลยอะค่ะที่ว่าจะทำงานอย่างเดียวเนี่ยค่ะมันจะไม่ฟังมันจะ บอกว่า ทำสองอย่าง ไม่ บอกทำสองอย่างแล้วมันไม่ได้ดีทั้งสองอย่างที่เมื่อเช้าคิดดูถามดูนะคะแล้วเราจะทำทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะจะทำงานด้วยจะฟังด้วยไม่รู้กิเลสตัวไหนแล้วมันบอกให้ เหมือนว่าไม่ฟังเลยอะค่ะไม่เข้าเลยอะค่ะ
แล้วอาสมใจคิดว่า มันจะเป็นตลอดไปไหมหมายถึงว่าตลอดไปไหมหรือขอไปทำงานนี้ให้เสร็จก็พอแล้วค่อยมาฟังอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ มันไม่ตลอดไปค่ะมันขอสักพักนึงอะค่ะ
นั่นแหละมันอาจจะไม่ใช่กิเลสกำลังจะสื่อสารว่ามันไม่ใช่กิเลสแต่มันเป็นการประมาณ
อ๋อ
การกระทำที่พอเหมาะของอาสมใจว่ามันมีงานที่ค้างอยู่นะเราจะทำกิจกรรมการงานนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาทำงานของการส่งการบ้านหรือมาพบหมู่ผ่านซูมอะไรแบบนี้ ถ้าเราไปตีความผิดเราก็จะทุกข์ใจเราก็จะทุกข์ใจจากสิ่งนั้นว่าโอ้นี่มันกิเลสแล้วนะนี่มันหลอกเราอย่างเงี้ยแล้วเราไม่โดนมันหลอกหรอกเราก็จะมาส่งการบ้านนี่แหละอย่างนี้ถ้าเราตีความผิดว่ามันคือกิเลสนะคะ
อ๋อเป็นการประมาณค่ะค่ะ
บางทีมันไม่ใช่กิเลสนะถ้านี่ต้องตรวจดูดีๆเพราะว่าตรวจดูนี่ความหมายก็คือ
ค่ะ
เราถ้าเราเข้าใจที่ถูกตรงน่ะมันจึงจะล้างได้นะกิเลสเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของอริยสัจสี่ใช่ไหมคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคเนี่ยก็คือต้องมีสัมมาทิฏฐิ มีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกตรงตั้งแต่เริ่มต้นก่อน ทีนี้ถ้าความรู้ความเห็นความเข้าใจที่มันไม่ถูกตรงตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย มันก็จะทำให้เราคิดผิดไปได้ตลอด ถ้าสิ่งนี้มันไม่ใช่กิเลสหรอกมันเป็นการประมาณเนี่ยเรามีความรู้ความเห็นความเข้าใจว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมการงานให้เสร็จก่อนเนี่ย มันจะดีกว่าแล้วจากนั้นน่ะภารกิจพอเราทำเสร็จใช่ไหมคะต้นไม้หรือว่าถ้าเราไปเอาหญ้าออกเขาก็จะเจริญเติบโตของเขาต่อไปใช่ไหม ขณะที่อาสมใจก็ กลับมา เปิดซูมเข้าซูมหรือมาคุยกับหมู่ได้มันไม่ใช่ตลอดไปมันก็คือการจัดสรรให้พอเหมาะดังนั้นเราต้องมาดูเรื่องของการประมาณการกระทำที่พอเหมาะของเรานั่นก็คือหนึ่งในความกล้านะคะ กล้า8ประการที่อาจารย์สอนน่ะมันมีอยู่ข้อหนึ่งนะ คือกล้าที่จะประมาณการกระทำที่พอเหมาะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนั้นก็เอาสมใจก็จะอยู่ในศีลอยู่เป็นผู้ที่ประมาณการกระทำได้พอเหมาะ
ค่ะ
ชีวิตเราต้องเลี้ยงชีพด้วยเราต้องทำกิจกรรมการงานนี่กิจกรรมการงานนั่นแหละจะเป็นส่วนที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันต่อไป ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นน่ะเราถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิหรือมีความรู้ความเห็นความใจที่ถูกตรงตรงนี้ เราก็จะไม่ทุกข์ใจ มันจะรู้ความจริงตัวนี้แล้วมันจะสลายได้เลยตัวที่เราคิดว่าโอ้เราทุกข์ใจเพราะว่าเราคิดว่าเรามีกิเลส นี่คือความทุกข์ใจของเรา อย่างนั้นหรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะครู ใช่ใช่ค่ะเข้
เข้าใจแล้วนะคะพยายามสื่อเอาให้เอาสมใจเข้าใจก็โอเคละ
าใจแล้วค่ะแล้วก็เข้าใจด้วยว่าอ๋อ เราประมาณไม่เหมาะสม แล้วเราก็คิดไม่ออกด้วยค่ะว่ามันคืออะไรอะค่ะมันคืออะไรอะค่ะก็นี่แหละก็ถึงได้ว่า มันเราต้องเข้ามาค่ะเราต้องเข้ามาหาหมู่เราต้องมาส่งการบ้านเพราะว่าอย่างที่เราไม่รู้ท่านจะบอกให้เรารู้ให้เราอ๋ออย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดเราทิ้งไปอ่ะมันก็อยากหยุดไปแล้วมันก็ไปคิดโน่นคิดนี่อีกอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ขาดอะค่ะคุณรู้มันไม่ขาดถ้าอย่างนี้มันขาดแล้วค่ะว่าเราประมาณให้เหมาะสมเราก็ไม่ได้นานหรอกเราก็ไปทำสักวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เราไม่ได้หนีเราไม่ได้ทิ้งแต่เรามันเป็น ประมาณไม่เป็นคิดไม่เป็นว่ามันเราไปคิดว่ามันเป็นกิเลสนะคะคุณรู้ ขอบพระคุณค่ะหมู่มิตรดีเนี่ยก็ดีอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้มันดีที่เราอ่ะเราไม่รู้แต่ท่านแบบพยายามให้เราได้รู้ให้ได้อะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะทำสวนด้วยใจที่เป็นสุขนะคะหรือทำงานอื่นๆด้วยใจที่เป็นสุขเนี่ยนี่คือเป้าหมายของการมาเรียนรู้ของเราคือเรายินดีได้ตลอดเวลาเราทำสิ่งใดอยู่แล้วก็ยินดีกับสิ่งนั้นตรงนั้นแหละนี่คือคำว่าเราอยู่กับปัจจุบันของเราแล้วก็ยินดีกับการที่ได้ภาคเพียรทำกิจกรรมการงานอะไรก็ตามที่เราลำดับที่จะทำนะคะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับอาสมใจค่ะโอ้งานเรานะมีเยอะค่ะเอาทุกอย่างมันก็ <laughs> ถ้าประมาณไม่พอเหมาะนะคะเอาทุกอย่างมันก็ นั่นแหละค่ะมันก็จะทำให้เราทุกข์เนาะเราก็เลือกอันใดแล้วก็ยินดีกับที่ช้อยที่เราเลือกนะคะ ค่ะอาโสภาเราจะไปที่ ท่านต่อไปเลยไหมคะ
ค่ะน้องเบลค่ะ